สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องรถมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะคะวันนี้จะพามาอัปเดตสาขามีนบุรีของเรานะคะจากที่เปิดสาขาใหม่กันมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะก็ตรงนู้นก็ถือว่าเป็นที่ลงตัวและระดับหนึ่งนะคะแต่ตรงนี้เราไม่ได้ปิดนะคะลูกค้าเรายังมีการเติมสต็อกรถแบบแน่นๆแบบนี้เลยเดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตให้ดูกันนะคะว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะคะที่จอดอยู่สาขามีนบุรีของเรานะคะสวยทุกคันนะคะคุณพี่จ๋าจอดอยู่ตรงนี้นะคะสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะมีแผนใช้รถในเดือน 2 เดือนนี้นะคะเดินมาชมได้เลยที่สาขามีนบุรีของเรานะคะยังมีรถเติมสต็อกแน่นๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะเอยรถเก๋งเอยรถครอบครัวรถ SUV เรามีให้เลือกหมดเลยที่สาขามีนบุรีของเรานะคะและไม่พอเท่านั้นค่ะวันในเดือนนี้นะคะยังมีดอกเบี้ยสุดพิเศษให้กับลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะดอกเบี้ย 7 ปีตอนนี้นะคะผ่อนเพียงแค่ ได้ดอกเบี้ยเพียงแค่ 3.99% เท่านั้น ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่สูงสุดในตลาดรถมือ 2 เลยนะคะสำหรับผ่อน 7 ปีนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยดีกว่านะคะว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะคะที่จอดอยู่สาขามีนบุรีของเราเนี่ยนะคะนี่เลยคันแรกให้ดูกันนิดนึง ต้องบอกว่าคันนี้นะคะเป็นรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารกันเลยนะคะกับ Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid คันนี้นะคะมากับรถปี 2019 นะคะไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเลย ตัวรถสภาพเดิมโรงงานไฟหน้า Full LED มาให้แล้วเหลี่ยมสันรอบคันสภาพสวยกริบแบบนี้ ไมล์แท้ 50,000 โล และคันนี้นะคะได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ล็อตนี้มีเข้ามาประมาณ 5-6 คันนะคะเหลือแค่ประมาณ 2 คันเท่านั้น มีคันนี้ที่เหลืออยู่ไมล์น้อยสุดเลยนะคะเรทฟรีดาวน์คันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 เท่านั้นเลยคุณลูกค้าค่ะผ่อนไม่ได้แรงเลยได้รถ Honda Accord รถหรูสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานด้วยเป็นรุ่นไฮบริดเหลี่ยมสันตัวรถสภาพคมกริบเดิมนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึง ภายในภายนอกสเปคเดิมเลยนะคะ สวยกริบแบบนี้นะคะภายในกว้างขวางมีแอร์ตอนหลังหรูหรา luxury นะคะบอกเลยว่าออปชันมีมาให้สมกับราคารถมาก เปิดห้างป้ายแดงมาอยู่ประมาณล้านกว่าบาทเนาะวันนี้เพชรยนต์จัดราคาเบาๆมาให้เลย คันนี้ขายเพียงแค่ 879,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะและถัดมาเลยนี่นะคะ จอดคู่กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินเลยนะคะ กับรถเก๋งซีดานสุดหรูตัวเบนซินนะคะ 2.5G หลังคาสลูปบอดี้สีขาวคันนี้จัดมาให้แล้วนะคะสวยกริบเลย ได้แม็กลายสปอร์ตมาให้หล่อๆแบบนี้นะคะนี่เลย สีขาวมุกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสีที่หายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะแต่ว่าเพชรยนต์เราก็หาเติมสต็อกมาให้ จอดอยู่ที่สาขามีนบุรีนะคะคันนี้สามารถมาดูรถได้เลยนี่ ภายในภายนอกสเปคเดิมโรงงานสวยเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีช้ำแน่นอนนี่เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยเหลี่ยมสันคมกริบเดิม ไฟหน้าไม่มีร่องรอยแตกร้าวเนี่ยไฟหน้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยสวยๆอ่ะถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวไฮบริดนิดนึงนะคะ ตัวไฮบริดตัวท็อปเลยหนูก็มีให้นะอ่ะ นี่นะคะ ตัวท็อปตัวใหม่เลยคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว 2.5 Hybrid Premium Minor Change นะคะ ปี 22 ราคา 979,000 นะคะ ไมล์130,000เท่านั้นเลยคุณพี่ ได้กับสีพิเศษด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้สีสวยมากคุณลูกค้า ราคา 979,000 ไมล์ใช้งาน130,000นะคะ รถปี 22 เป็นรถหน่วยงานเนาะก็อาจจะมีการใช้งานค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าสภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยเดิมแน่นอนนะอ่ะถัดมาด้านนี้กันนิดนึงเลยดีนะคะ Camry นะคะถือว่ายังจอดอยู่ที่สาขามีนบุรีค่อนข้างหลายคันเหมือนกัน ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวเข้ามาใหม่นะคะ 2.0G เนี่ยอันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยทะเบียนยังไม่เปลี่ยนป้ายเพชรยนต์เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ เหลี่ยมสันต่างๆ อยู่สภาพเดิมนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวราคานุชดูให้เพิ่มเติมเนาะเพราะว่ารถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะยังไม่มีราคาติด น่าจะรอมาถ่ายรูปนะคะ รอการปรับสภาพอยู่นะ แต่ว่านี่คือสภาพแรกเข้าเลย 2.0G สีดำค่ะคันนี้นี่นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรถปี 19-20 นะคะ สวยมากโฉม All New แล้วเรียบร้อยนะ หรือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณลูกค้า 2.5 Hybrid Premium นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปเช่นเดียวกัน ไมล์น้อยสุดในร้านเลยนะคะ คันนี้ไมล์78,000เท่านั้นเลยนะ ได้ในส่วนของปี 19 มาแล้วนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสวยเดิม 899,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่นะคะ ตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์มาก ภายในภายนอกสเปคเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำพวงมาลัยสภาพสวยเดิมเหลี่ยมสันรอบคันคมกริบเดิมโรงงาน ไฟท้ายอยู่สภาพเดิมๆด้วยนี่เลยนะคะ สวยเดิมมากคันนี้ ไมล์79,000ปี 19นะคะราคาก็ประมาณ 700,000 ต้นๆ 799 สนใจสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะนี่รถเยอะเหมือนกันนะคะ จอดอยู่ด้านนี้หรือว่าจะเป็นอัลติสนะคะรถใช้งานดีอึดถึกทนนี่เลย ตัวนี้นะคะได้เป็นตัว 1.6G โฉม All New นะคะราคา 479,000 นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสีขาวสีที่หลายคนเนี่ยหากันเยอะมาก แล้วก็เป็นสีที่ขายดีสีที่ฮอตมากเลยตอนนี้นะคะคันนี้ได้ปี 19 มาแล้วนะคะไมล์160,000ราคาจะอยู่ที่ 479 ถือว่าราคาไม่แรงนะคะ ภายในภายนอกสวยเดิมออปชั่นมีมาให้ล้นๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ เบาะหนังสีเบจสี two-tone อยู่สภาพสวยเดิม ไม่มีช้ำเลย ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนอยู่ประมาณ 8,200 นะคะคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนประมาณ 8,200 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีบรอนซ์เงิน 529,000 คันนี้นะคะปี 19 ตัวไฮบริดแล้วเรียบร้อยนะคะก็ถือว่าใช้งานอึดถึกทนไม่พอนะ เป็นตัวประหยัดด้วยนะคะสำหรับตัวไฮบริดนะคะเราก็มีให้นี่เลย คันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมา สดๆร้อนๆเหมือนกันนะคะเพิ่งปรับสภาพเสร็จ 529,000 หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีฟ้านะคะ ตัวอัลติสเราก็มีให้นะนี่สีฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นไฮบริดเหมือนกันนะคะ 1.8 ไฮบริดนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับคันนี้นี่เลย ราคาอยู่ที่ 529,000 นะคะรุ่นนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำนี่เลยนะคะเอาติสตอนนี้เติมสต็อกให้เยอะมากคุณลูกค้าคันนี้ 499 1.8 ไฮบริดรุ่นมิดนะคะ ราคาอยู่ที่ 499 ปี 20 นะคะ นี่เลยสภาพสวย แล้วก็เข้ามาใหม่ <coughs> ขอโทษทีค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ คันนี้เป็นสีขาวนี่นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวให้ดูกัน อ่ะนี่สภาพแรกเข้าของตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ภายในภายนอกสเปคเดิมนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางด้านหน้าอยู่สภาพสวยนะคะคันนี้ 1.6G ค่ะโฉม All New เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ถือว่าสภาพตัวรถค่อนข้างเนี้ยบเลยนะคะ แล้วก็ไมล์ประมาณแสนนิดๆแค่นั้นเลยนะคะเพิ่งรับเข้าร้านมากับบอดี้สีขาวนะคะสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลย หรือจะเป็นตัวพิเศษนะคะ ตอนนี้เราก็มีให้เหมือนกันนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport Option นะคะ มีตั้งแต่สีขาว สีดำ สีเทาดำ มีให้เลือกหลากหลายเลย คันนี้นะคะเป็นรถปี 2019 ติดจองแล้วเนาะ 429,000 นะคะ ตัว S Sport ตอนนี้ขายดิบขายดีมาก แย่งกันแบบโอ้โห ฉุลโหดมากเลย ใครช้าคือแบบอดล็อตนี้ใครช้าอดเลยนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับตัว S Sport ล็อตนี้สีขาว อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ติดจองแล้วแต่ว่าจอดรอปล่อยเนาะ อ่ะแต่ว่าเราสามารถหาเข้ามาให้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเทาฟ้าคันนี้ 1.8 นะคะ E Sport Option นะคะ ปี 18 คันนี้ 419,000 มากับสีเทาฟ้านะคะหล่อๆเลยนี่นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นพวก Altis นะคะ 1.6G Yaris นะคะ หรือว่าจะเป็น Vios โซน Eco Car ของเราค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ Mazda 2 คันนี้ก็รับเข้ามาใหม่รถบ้านมือเดียวเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Altis 1.8 GR Sport ค่ะนี่เลยนะคะ มีให้รุ่นพิเศษตัวใหม่เลยคือ GR Sport เราก็มีให้นะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น Vios Honda Civic ค่ะเยอะมากนะคะ ด้านนี้ Honda Civic นะคะแล้วก็จะเป็นตัว Camry เข้าใหม่ด้านนี้เลย 2.0G นะคะ จอดอยู่ด้านนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะเลย พอโซนถัดมานะคะจะเป็นรถโซน Eco Car กันนิดนึงค่ะ คุณพี่จะมีในส่วนของตัว Vios Yaris นะคะจอดอยู่ด้านนี้เนาะนี่นะคะ ยาริส5ประตูสีดำนะคะคันนี้ได้รถปีใหม่เลยนะคะหรือว่าจะเป็น Vios ราคาเริ่มต้น 289,000 นะคะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนี่ Vios นะคะยาริสปีใหม่ๆไม่หลักหมื่นมีเยอะมากเลยคุณลูกค้านะคะเราเติมสต็อกให้ยาริสตัวนี้นะคะเป็นรุ่น All New Yaris นะคะ 1.2 ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวสปอร์ตนะคะหรือว่าตัว smart เดี๋ยวขอดูนิดนึงเข้ามาใหม่นะคะได้แม็กแต่งหล่อมาให้แล้วอะเป็นรุ่น smart นะคะคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนาะ นี่ ตัวนี้นะคะ 1.8 1.2 รุ่น smart นะคะตัวนี้ยาไม่รู้สึกจะอยู่ที่ 40,000 นะคะได้แม็กแต่งมาให้แล้วหล่อๆแบบนี้เลยสภาพค่อนข้างสวยแล้วก็ Vios คันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมาค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะ 1.5 มิตรนะคะปี 2019 นะคะราคา 369,000 ไม่แค่แสนเดียวนะคะได้เป็นรุ่นรองท็อปมาพร้อมออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะสำหรับ Vios คันนี้นะถ้าสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยหรือว่าจะเป็น Honda City นะคะคันนี้รู้สึกว่าอยู่ที่ 289,000 นะคะแล้วก็ Vios โฉมตัว เริ่มต้นนะคะหรือว่าจะเป็นตัวมิดตัวกลางมีให้เลือกหมดเลยนะคะสนใจแบบไหนนะคะสามารถ inbox เข้ามาดูรถได้เลยพี่ๆขาและนี่คือบรรยากาศนะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขามีนบุรีของเราเนี่ยคลึกครื้นเหมือนเดิมนะคะต่อให้สาขา3จะเปิดนะคะที่นี่ยังคลึกครื้นยังเปิดทำการทุกวันเปิดทำการปกติอยู่รถจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ300กว่าคันนะคะเติมสต็อกให้แบบแน่นๆเลยคุณลูกค้าจ๋าถ้าชอบแบบไหนนะคะสามารถมาดูรถได้เลยแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยเพราะว่าเรามีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ทุกวันตลอด24ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะนี่เลย อ่ะ ไฟแนนซ์เรานะคะแล้วก็ลูกค้ายังเต็มอยู่นะคะบรรยากาศช่วงนี้ก็อาจจะเงียบเหงานิดนึงเพราะว่าเซลล์ แยกย้ายไปอยู่ฝั่งสาขา3แต่ว่ายังมีประจำอยู่ที่นี่ประมาณ10กว่าท่านนะคะสำหรับตัวเซลล์เนาะแล้วก็รถจอดอยู่ประมาณ300คันนะถ้าพี่ๆมองหารุ่นไหนนะคะไม่สะดวกเข้าไปที่สาขาสุวินทวงศ์ก็สามารถแวะเข้ามาที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะคะฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆ FC นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถมือ2เข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะอัปเดตสต็อกให้พี่ๆได้รับชมบรรยากาศของสาขาเพชรยนต์มีนบุรีของเรานะคะเติมสต็อกรถให้แน่นๆเหมือนเดิมเลยชอบคันไหนก็มาดูได้ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวที่เดิมเรายังมีให้รถเก๋งรถกระบะนะคะมีให้เลือกหลากหลายเลยสนใจทักเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตจบคลิปกันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ